ทำรีวิววันนี้ เปลี่ยนมุม กินปลาร้า เมื่อวานนี้ซดน้ำปลาร้าเจ็บคอตลก ซดน้ำปลาร้าแล้วก็คงจะกินพริกละเม็ดพริกทีนี้มันคงจะไปติดคอหรือไง ต้องซื้ออันนี้มากินเลยยาแก้ไอดูเพื่อนๆไอ อย่าเข้าใกล้เด้ไออะไอเออ แบบมันไม่ใช่อะไรหรอกมันคันคอแล้วมันแบบคัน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 กินปลาร้าน่ะเออ ประมาณนี้ แล้วก็มีคอลเลกชันอันนี้ก็คือว่ายาอม โอเค ครบชุด อืม กากหมูรีวิวตรก ซื้อมากินเล่น น้ำลิ้นจี่ อือฮึตามนั้นแหละ แล้วก็ bun ขนมปัง แค่นี้แปดปอนด์กว่าเก้ากว่าปั๊บเก้าปอนด์โอเค อืม ประมาณนี้ ก็จะกินเลยแล้วกัน กินเลย กินกากหมูตก ประมาณนี้เลย ให้ไปที่ว้ายมีสองตอน อยู่นี่มีสามสี่ตอนตก นอกคือน้อยคักแท้ มีสามสี่ตอนอยู่ในตก ดูเห็นไหม ไหม กิน หน้าสด ฟังแต่คนเกี่ยวคุยแต่ความเดิมตลกคือต้องนั่งฟังนาน โอ้ย เว้นหัววะ นั่นแหละไอกินไปแล้ว สอง five มิลลิลิตรสองอัน ไม่มีไข้ไม่มีอะไรก็ก็รู้สึกปวดหัวอยู่แต่ว่า กีจะบอกว่ากินปลาร้าแล้วทีนี้มันคันคอโอเคอือฮึ มีความแบบว่า ซดน้ำส้มตำวันนี่ หมดครกแค่นี้คันคออืมกินไม่ได้ปลาร้า จะลุก นางอยู่แบบว่าทำคลิปยากมากต้องแบบว่า ต้องตัดต้องต่อต้องตัดต่อตลอดเออ เว้นหน้าใส่หน้ากากชั่วโมงหนึ่งก็ เว้นหัวอะ นั่งไม่มีกุลสตรีจอกไม่มีความเป็นกุลสตรีอะไรทั้งนั้นจอก เป็นจีจริงอุ้ยนางคุยโทรศัพท์